กะเพราเบคอนค่ะ น่าทานไหม น่าทานนะ ขั้นตอนการทำง่ายนิดเดียว แต่ เราก็จะกลับจากผัดกะเพราปกตินิดนึง คือเริ่มต้นเนี่ยกบจะเอาเบคอนเนี่ยลงไปคั่วกับกระทะก่อนนะคะ ให้น้ำมันเขาออกมา เบคอนเนี่ยถ้าคั่วนิดๆเนี่ย มันจะมีความหอม นะ เพิ่มขึ้นมา พอคั่วๆกะน้ำมันออกมาแล้วเนี่ย พอเริ่มเหลืองขอบเริ่มเหลืองบิดตัวนิดนึงเนี่ย เราก็จะใส่พริกกับกระเทียมสับลงไปนะ ปรุงรสด้วยซอสหอยนางรม น้ำปลา ซีอิ๊วขาวและน้ำตาล เบคอนนะคะ คือหมู3ชั้นสไลด์บาง แล้วก็หมักปรุงรสมาเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ให้ระวังเรื่องความเค็มไว้นะ เบคอนจะมีความเค็มอยู่ในตัว ไม่ต้องเค็มเยอะ ผัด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 จนเข้าเนื้อนะคะ เริ่มเหลืองสวย เกือบเกือบจะกรอบนิดนึง อย่าเพิ่งให้กรอบนะ เอาให้กึ่งๆนะ เสร็จแล้วชิมรสตามชอบนะคะ ปิดไฟใส่ใบกะเพรานะ แล้วก็พริกแดงเส้น ซึ่งถ้าเราใส่ใบกะเพราตอนนี้ ใบที่เราได้เนี่ย จะออกมาสีนี้ สวยเนาะ นะ ถึงนี้ถึงขั้นตอนการชิม ถ้าได้ข้าวสวยร้อนๆนะ อร่อยมาก คือกะเพราเบคอนเนี่ยจะมีความหอมของเบคอนสูงมาก หอมใบกะเพรามีความเผ็ด รสชาติจัดจ้านแบบไทยๆ อร่อยนะ จานนี้ง่ายๆไม่เกิน15 นาทีก็เสร็จ